สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอบชีสค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่ทำง่ายมากๆจริงๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ด้วยความที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเขาอร่อยในตัวเองอยู่แล้วนะ ยิ่งมาเจอกับชีสกับพวกไส้กรอกต่างๆ เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลย ก็ ถือเป็นเมนูที่เป็นได้ทั้งมื้อหลักก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นของว่างก็ได้นะ ทำให้เด็กๆกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วัตถุดิบก็มี มาม่าค่ะ มีชีส แล้วก็มีไส้กรอกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเพิ่มสารอาหารมากกว่านี้ได้นะคะ อาจจะเป็นพวกผักสามสีต่างๆ แครอท ถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวโพดอะไรเงี้ย เราสามารถใส่ลงไปได้ ถ้าทำให้เด็กๆกินอะนะ แต่ว่าวันนี้เรามาแบบง่ายๆเลย ฉบับแบบไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เลยมีแค่สามอย่างนี้เองนะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มด้วยการต้มตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้เป็นรสคาโบนาร่านะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ แล้วก็เราจะต้มด้วยนมค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่มีนมสามารถใช้เป็น น้ำเปล่าธรรมดาแทนได้นะคะ แล้วก็เวลาใส่ลงไปเนี่ยไม่ต้องใส่ให้เยอะนะ กะเอาให้ต้มออกมาแล้วเหลือน้ำคลุกคลิกนะคะ จริงๆตัวมาม่าคาโบเนี่ยเขากินเป็นแบบแห้งเนาะ แต่ว่าเราจะเอามาอบชีสด้วย เราก็เลยอยากให้เขามีความเป็นน้ำเป็นอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเราก็จะหักด้วยนะเพื่อนๆ หักใส่ลงไป แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เส้นมันยาวเกินเนาะ เราไม่ได้กินแบบ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟนะคะ พอเราตั้งไฟแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ใส่ตัวเครื่องปรุงรสผงปรุงรสที่เขาให้มาลงไปใน หม้อได้เลยนะคะ แล้วเราก็คนๆให้เขาเข้ากันหน่อยนะคะ การที่เราใช้นมต้มเนี่ยนะ เพื่อนๆต้องระวังอย่างหนึ่งคือนมเนี่ยเขาจะไหม้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้ไฟแรงเกินไปแล้วเราไม่ได้อยู่หน้าเตาเนี่ยนะ นมจะฟูออกล้นออกเพื่อนๆต้องระวังมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มจนเส้นมาม่าของเราเนี่ยสุกเรียบร้อยละ เราก็ปิดไฟนะคะ ถ้าหากว่าน้ำมันยังเยอะไปเพื่อนๆเคี่ยวต่อได้นะ ให้เขามีความงวด เพราะว่าเส้นที่เราอยากได้เนี่ยเราอยากได้เส้นนุ่มๆเละๆอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ น้ำมีความขลุกขลิก อันนี้เดี๋ยวน้ำเขาจะดูดเข้าเส้นไปอีกนะ ก็กำลังดีค่ะ เป็นว่าใช้ได้เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตัวถ้วยที่เราจะใช้อบกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะอบกับถ้วยฟลอยด์แบบนี้นะ พอเราใส่เส้นมาม่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะวางเนื้อสัตว์ของเราลงไป เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนจากไส้กรอกเป็นแฮม เป็นปูอัด เป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆที่บ้านชอบนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นไส้กรอกก็ได้นะคะ วางไส้กรอกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นชีสค่ะ ชีสเนี่ยนะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ พอเราโรยชีสเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราสามารถเอาไปอบได้เลย วันนี้เราจะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราจะอบอยู่ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาค่ะ ระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบความเกรียมของเพื่อนๆเลยนะ บางคนชอบหน้าเกรียมๆก็อบให้นานหน่อย เอ่อ ของเราเนี่ยจะอบอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีประมาณนี้นะคะ หน้าเขาก็จะกำลังดีนะ ไม่ได้ไหม้มากเกิน แล้วก็ไม่ได้แบบไม่ค่อยเกรียมนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันเลยค่ะ พออบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาของมาม่าอบชีสประมาณนี้เลยนะคะ ก็กินตอนร้อนๆเนี่ยฟินมากๆเลยนะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปทำรับประทานกันดูค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่อร่อยจริงๆค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาในการทำไม่นานด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มสารอาหารเพิ่มคุณค่าทางอาหารเข้าไปอีกได้นะคะ ปรับเปลี่ยนเป็นเมนูอาหารเช้าก็ได้ หรือว่าเป็นเมนูของว่างให้เด็กๆก็ได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ